สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 18 มิถุนายน 2566 ใครยังไม่เคยได้เอาใจช่วยนะคะ ใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการอีกอันนึงให้ คือเท่าที่นุชดูอ่ะ หลายคนไม่ได้เข้ามาดูคลิปในช่วงที่แจก อันนี้บอกตามตรงเลยนะว่าบางคนนะผ่านไป 5-6 ชั่วโมงอย่างเงี้ย แล้วเพิ่งเข้ามาดูคลิปแล้วบอกว่าระบบไม่แจ้ง เผอิญว่ามีการไปตั้งเวลาไว้ แล้ววันนี้นุชเผอิญไปกดผิดอัน มันจะขึ้นเป็นแบบนี้มา เนี่ยค่ะ มันจะเป็นวิดีโอที่เขาเรียกอะไรนะ เป็นวิดีโอ premiere เนี่ย นั่นเท่ากับว่าวิดีโอที่เราตั้งเป็น premiere มันสามารถดูได้ว่าในครั้งต่อไปของช่องนี้เขาจะลงอะไร แล้วเขาจะบอกเวลาเลยนะ เนี่ยค่ะ นี่เขาจะบอกเวลาเลยนะว่าเวลาจะเริ่มตอนกี่โมง นี่ เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเวลาจะเริ่มตอนกี่โมง อันนี้เป็นอีกอันนึงที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ เพราะว่าหลายคนไม่ได้จำเวลา หลายคนระบบไม่แจ้ง หรือว่าหลายคนน่ะเผอิญว่าเลื่อนไปเจอ แล้วก็เห็นว่า เอ้ย เขาจะลงให้ตอนกี่โมงนะ เขาจะแจกตอนกี่โมงนะ อย่างน้อยถ้าคุณเลื่อนเจอแล้วคุณจำได้ คุณก็ยังสามารถมาทันไงนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึง เดี๋ยวถ้าไม่ลืมนะ เดี๋ยวจะพยายามทำแบบนี้ให้ละกัน เพราะว่าเราจะได้เห็นแล้วก็จะได้จำได้ ส่วนใครที่บอกว่าพี่หนูกลัวลืม วิธีการต่อไปก็คือให้เรากดตรงนี้ กดตรงนี้ แจ้งเตือนให้ฉันทราบ เพราะว่าถ้าเรากดแจ้งเตือน เดี๋ยวพอถึงเวลา เดี๋ยวเขาจะแจ้งเตือนเราเอง แล้วเราก็สามารถเข้ามาดูได้ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาสำหรับคนที่บอกว่าระบบไม่แจ้งนะ ระบบไม่แจ้ง ความจำ เอาง่ายๆอ่ะ แก้ปัญหาสำหรับคนที่บอกว่าระบบมันไม่แจ้งเตือน ก็อันนี้เป็นวิธีที่เพิ่งค้นเจอนะ เพิ่งค้นเจอ ดีไม่ดียังไง เม้นมาบอกกันนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันอย่างน้อยนุชจะได้รู้ว่า อ๋อ ถ้าแบบเนี้ยมันโอเคไหม หรือแบบนี้มันไม่โอเค ก็ดูนิดนึงนะคะ แล้วก็ฝากบอกนิดนึง ส่วนเมื่อวานนี้ เอ้ย เมื่อวานใช่สิ เมื่อวานไม่ใช่ ไม่ใช่ วันก่อน ส่วนวันก่อนโน้นอ่ะ มีหลายคนที่ถามหาลิงก์ บางคนบอกว่ามาใหม่ครับ แต่ถามหาลิงก์ก็โดนสวบไปเมื่อวานน้องการหรือน้องกันนี่แหละ เท่าไหร่ 4 คนใช่ไหม 3-4 คนที่โดนน้องเขาสวบไปก็ดูนิดนึงนะคะนะ คลิปแจก Wallet มันไม่ได้ยุ่งยากอะไร ส่วนใครที่ถามหาลิงก์มาก็ใครอยากสวบก็สวบได้นะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเรา มันเป็นสิทธิ์ของคนที่ เฮ้ย ฉันก็ดูนะ ในเมื่อแกอยากได้ แกก็ต้องเสียสละเวลาดูนิดนึง แต่ถ้าบางคนไม่ชอบก็อยู่เฉยๆค่ะ แล้วก็รอให้ถึงเวลาแจก พอถึงเวลาเราก็มากดรับ แล้วก็บอกนิดนึงว่าได้หรือไม่ได้ หรือว่าอะไรยังไง อย่างน้อยมันก็เป็นการทำให้รู้ว่ามันมีคนได้ไหม มันมีคนพลาดไหม มันมีคนทันไหม มันมีการแจ้งเตือนจากระบบไหม อันนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ ส่วนการแจกของเราวันนี้นะ การแจกก็เป็นการแจกแบบปักหมุด เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 21:07 น.ใครดูจบแล้วสามารถเข้ามารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงละกัน กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ